เอาหน่อยมั้ง
นอกเลยเนาะ แล้ววันนี้เนี่ยเหลือเหลือจะมาเกี้ยงเหรอเนี่ยมาเกี้ยงผมเมียเนี่ย
คนขายเสียงแล้วแหละ
มาเกี้ยงเงินเนี่ยมาเกี้ยงเงินมาเกี้ยงกำเนี่ยเนาะ
คนเวลาอ่ะ โอ้ มาแกงมาแกงดิบมีมั้ง
เออออกอะไรนั่งมานั่งไปนู้นลุงเมียเลย
พอนะครับใส่ไปเลย
มาลุงเมียเลยมา
แต่ละคนไม่เหมือนนะฝีมือนะ
นั่งหมออ่ะหมอตัวหมอเมียตัวเนาะ เออ เอาลูกหมอเต้เลยมา มานั่งเลยมา มานั่งเลยมา มามานั่งจำจำลุงด้วยเนาะเข้ามาเลย
เออใส่ข้าวไก่น้ำไม่นอคำมากนะ
หูจักลุงหัวเนี่ย แต่หูจักลุง หมาหู้ยังอะไรหมาหู้ล่ะ อืม อืม
ก็เราเงินเป็นไงแซ่บบ่ หือ จะขู่อ่ะ
อันโคตรนั่งก่อน
อันนี้ใส่วะเนี่ย มันหนูใส่ส้มตำมูกูมาเออ หวานนะหวานนะกะเงินจิ้มมากะเงินนี่แค่จิ้มนะใส่กุ้งเลยเงินนะ ขอบคุณนั่นนะ มาเปิดมาเปิดมันได้กระสีแล้วกันเรากินส้มตำไม่โคกนัวเดียว เป็นไงอร่อยไหม แต่เผลอแค่จิ้ม <laughs> น้ำลายไหลอ่ะ โอ้ให้ผมชิมนะครับโอ้โห คือหวานมันเจียมอยู่เนี่ยมีชมมิ
เชี่ยหมูอ่ะ
หวานมันเจ้าจำเกิดเจียมอะไรมันก็หวานเจียม
น้ำกูเยี่ยมให้แน่เนาะ
เออ
ผักกันทั่วเลี่ยมเจียม
เออหนังเลยทำเนี่ย
ส้มตำแม่มันเป็นส้มไงไอ้ส้มตำแม่เพียดก็เพียดอิน ไปใจดงอ่ะ มาเลย อ้าวส้มตำน้ำลายบนไหลมาไว้ไว้
มาแล้ว
มา
มาสิกะละ
มาแน่กินส้มตำกันแน่
ตายอ่ะเขาไปไก่กำเบอร์ไหน
ปลาลาเขาค่ะ
มาเล่นไหนกันแน่ เนี่ย
ปฏิการเลย
เขาได้แก่กัน
แกเออ
อืม นั่นใส่เดียงกันมา
ใส่โลกกันนะ
เออใส่ล้อกันนะเออ
มานะ
เอาถอดแค่นี้มันก็มันมีดีไซน์วะ
อารมณ์หมกกับบ้านทั้งป้านะ
เอามาแดงป้านะ
เวลา
เสียบแห่งประเทศไทย ใส่มั่วๆ ใส่ให้หมด
อุตส่าห์จ้องไว้จะมุดอยู่จะกินได้ ชิมได้โคกจริงๆอ่ะ เนี่ยเป็นเชียร์เออเอาเชียร์
เอาเราบอกหูวิ่ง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 เลย
นั่นแหละพริกว่าจางเลยดีที่นี่
มานะ
หวานเออกำหลอมันมีดีไซน์ด้วยวะ
มาตัวไหนมาตัวไหนมาตัวไหน
บืบบืบบืบ เป็นจังไรครับผม แซ่บบ่
นี่ก็หม้อขนาด
อ่าลูลู อ่าวัดตั้มเลยเลยกี่เดียวก็เออ
อย่าเอาปลาคงตามหมู
เออ เมื่อผ่านไปผมคำบ้างไม่ถูก อร่อยมาอร่อย
เอาขอตั้มตีนาวันไหน
เออมาตั้มตีไตเนี่ยโคกเนี่ย แทงโค้งปนาอีเดินเราเดินตั้ม
ค่ะ
โคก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  เฮ้ยคนละโคกเนอะ โน่กันมัว
หมอหมอยังไม่ถูกเลยเขาหน่อย
แล้วมาจุ่มคำบ้าง
หมอยังไม่ถูกเลย
กินหนำทั้งท้องอ่ะ กินเนื้อเนี่ยอะไรนะกินเหล้าหันเออ
กินดิดิ
ทำมุ้ย ปลาแต่กันจะตกมาปั่น
เราเดินโซ่ฝีมือดังก็โคก
เราเริ่มหมอตำกันตำ
เนี่ยมันใกล้มันมัวเอาไม่ถูกมั้ย
เจ็ด
เนี่ยลงไปเนี่ย มาเลยหม้อขนาด
มาเคยก็กินนั่นน่ะ
นี่ครับผ่านนะครับผม อันนี้คือฝีมือแห่ง Noung Jam Hom ว่านยางสอนะ เรากำลังจะชิม ส้มตำที่แซ่บๆ
ปลาลางให้กะปลาลาง
หวานนะเจ๊อืมหืม
ปลาไม่ต้องหัวเงินน่ะ
มาเลย เอาปันเปิ้ลนี่กับควบจื้อหมูยาวแล้วเป็นมิติกี้ อย่างเดินเนี่ยอย่างเราเดินนะ
มาเคยมากินน่ะ
จัดไป ใหม่ๆตอนนี้นะครับเรากำลังจะชิมส้มตำใส่ปลาร้า
เล่นหน่อยจำครับ
แล้วก็ใส่อันนี้โคกใหม่อันนี้ใส่เมื่อกี้อ่ะมันใส่ดีกว่า
ใส่ใส่
เอาใส่น้ำจิ้มนะไปจิ้มมันใส่เนี่ย
ใส่ปลาล่าวะลุงเอ้ย อืม
ใส่ปูอ่ะนั่นดิไก่ซัวเนี่ยปูเน่าในน้ำมาใส่ เฮ้ย เฮ้ย ได้ ลอยจี้ลอยส้มตำ จิ้นส้มตำอ่ะอันนี้นะ
เรื่องเจ้าเออ
ยัง
แก
กำแรกก็ไปกินอันโคกใส่มะเกียงกิน
อย่ามาแกล้งระวัง
สิ่งรู้สึกว่าเจียมเบลอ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 ดีๆมั้ย อามายินดีต้อนรับร้านกาแฟเปิดใหม่ ซองไก่ซองตู
ล่าสุด
กาแฟว่ากาแฟยำส้มมันเวลาร้านกาแฟเนี่ยกาแฟมีแก้วเด้อ
อาพระเจ้าก็ส่งบันกินแต่เส
คาปูชิโน่คิโว
ทำไมวะ
คาปูชิโน่คาปูคิโว
แล้วก็ตำด้วย
คาปูคิมูคิโว
เนี่ยพักกันเนี่ย
ร้านนี้เปล่าเพื่อ
ฮัลโหลผักกาดเศษนั่น
พักก็ตำด้วย
เอิงอ่างเอิงอ่างกำโคข้าหรอ
ย่ามใจตำ ใจต้องตำให้เลยเนาะ
ใส่ไฟย่างเตรียมอะไรเนาะเนาะ อาคุยก็กล่าวซุกมาช่วยหน่อยเนี่ยเอาคุยรีบมาเพี้ยนเนี่ย
นี่แหละ
แต่หลังเฮ้ยมีทางเออหลวนเชียวเนี่ย
มึงให้มันเพิ่มเฮ้ยเฮียไม่ได้
หมักพริกแล้วก็กระเทียม
โอ้ย
น้ำมันน้ำก้น
มันน่าบริเสียงอะไรเนี่ยนี่มันจะไร
ยังเหลือ
ใส่กินกินเวียดใส่หัวไม่เนาะมันจะนอกปันเสาหัวนะมั้ง
นั่นกับไปเรียนไม่ถูก
ในกันอ่ะ สลาลงเนี่ย
นั่นกับไปเรียนไม่ถูก
นี่ครับน้ำมะขามประมาณกี่ช้อนไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เอามา present หน่อยครับวันนี้เปิดร้านกาแฟใหม่รู้สึกยังไงครับผม
โอ้โหดีใจมากเลยครับโอ้โหลูกคนเต็มเลยครับ จองคิวกันด้วยนะครับ
เราต้องเพิ่มเมนูแปลกๆส้มตำล้านวิวนะครับ <laughs> โอ
อะไรครับนี่ครับมีขาไก่ด้วยนะครับวันนี้
้ วันนี้คือมากินฟรีก่อนใช่ไหม
นี่ครับ ใช่ครับอันนี้คือเชฟแห่งประเทศไทยครับ
<laughs> อันนี้มาจากเมืองญี่ปุ่นนะ
นี่ครับ ใช่ครับ
ญี่ปุ่นนะ <laughs> นี่นะ
อันนี้คือ
เพิ่ง
จองคิวกันหมดเลยครับ
อันนี้คือลูกค้าลูกค้า
ลูกค้าครับ
เออลูกค้าที่มามาชิมส้มตำ อันนี้คือร้านกาแฟ กาโปคีโวใช่ไหม
ใช่ครับ
กาโปคีโวขี้หมูใช่ไหมตื่นเช้าต้อง <laughs> เก็บขี้โวขี้หมูให้สะอาดนะ
กาแฟกาแฟซิ
นั่นหมอมาเลย
เอาไปส่วนอีกไม่พอแล้วตัวไปจากจังหวัด
ไหนเอ๊ะเล่ๆอ่องเข้ามากันเลย
เหมือนอยากน้อยอ่ะ
บอกกาขึ้นนะกะ
กาได้ทุกคนชัว
นี่ครับใส่กุ้งประมาณร้อยตัวนะส้มตำร้านวิวนะครับผม นี่ครับ วันนี้อุตส่าห์
ตามมา
จากญี่ปุ่นมาที่นี่ไม่ง่ายนะ นั่งเครื่องประมาณสิบสองชั่วโมงนะ
โอ้โหนั่งเครื่องมาด้วยครับแล้วก็ต่อรถมาอีกครับ
<laughs> ต่อรถมาอีกเนี่ยซุปเปอร์ของเรา <laughs> ซุปเปอร์คนขับรถของเรา
นี่ครับซุปเปอร์ซุปเปอร์มอลเทส
<laughs> สลองใหญ่ด้วยนะ น้ <laughs> ำส้มเนี่ย
นี่เหรอมีน้ำหมักย่างกับในอาหวานนี่เลย
เอาไม่มา
เอาเอามาเอาขาไก่มาใส่นะขาไก่อีกอะ
เออเราใส่จ้อมานะ
นี่คือไวน์ครับ ไวน์จากประเทศ
โอ้ไวน์ผลไม้นะครับ
ไวน์จากประเทศ
ทำมาจากใบกะหล่ำปีด้วยนะนี่นะไม่ธรรมดานะโอ้โห
ไวน์จากประเทศญี่ปุ่นครับ
โอ้โหมาไกลมาไกล เป็นไงครับพอเล่งร้านกาแฟ
อีกะหม้อขนาด
โอ้โหสโลแกนของเขาไม่ขนาดนี่ไงนี่ไงนะ
เอาเอาปริญญา
<laughs>
ใส่สองจ้อนก็เลย
อ๋อใส่ไปได้ประมาณสองช้อนนะ
อืมไอ้อะ
อันนี้เป็นห้องเหรอ
มันก็เอากล้องมันก่อนล่าง ต้องของอ่ะ
มันใจกันละ สองก้อนอามุยเอาหวานมาเนี่ยผมจะน่าหวานเจ้านั่นนะ
ก็ไปตำให้เออละมือ
การมันตำใส่หมักแก้งห้าจอด เหมือนในเด็กคนตำส้มตำในมือว่าแค่หักอ่ะตำคุกจับคุกคุกจับคุกไอเดียวดู <laughs> เป็นไงรู้สึกน้ำตาไหลนะ คนชิมผมตักเสียงออกมาแสดงว่าเนี่ยมันแซ่บเต็มเนี่ย เอาชิมเลยเอา หมอขนาดชิมเลย
อย่ามาคำนาอะไรไหมพ่อ
อ๋อเนี่ยสั่งเสียบเลยมันมีพริกควันไว้เนี่ยมันไกลหมังเหมือนที่ในเนี่ย
เรานั่งเหรอ
นี่ใส่พริกแห้งๆเนี่ยนะ
พี่แฮง
ใส่
อ๋อมีพริกแห้งด้วยนะ
นั่งมาใส่ปลาร้าวะเนี่ย
ก็ใส่ปีเฮียงมือหลีในปีเฮียงในเผาเออเกี้ยนหอมอ่ะ
ใส่เออ สีสีมันเออสีมันเปลืองมากนะ ว่าไงครับจิ้มครับตันหันจิ้มเนี่ยไว้เปียใจ
ปีเฮียง
โอ้โห
โอ้โห
อือกะมะขนาด
เอาลูกเอาลูก
ไม่หอมพี่เฮียงเผาลูกเผามันใส่เนื้อชานะ
เป็นจังไรครับท่านผู้ชม
มา
หวาน
มาแล้ว
ให้กี่คะแนนครับ
ร้อยคะแนนครับอืม
โอ้ร้อยคะแนนเต็มๆเลย
แซ่บจริงๆ
โอ้เนี่ยเพื่อนว่ากุนกุนอันน่ะตำยำไปว่า
ไอ้ตัวน้ำหอมจังนี่แน่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี่เพิ่งผง ผงชูรสอีกประมาณหนึ่งช้อนแล้วก็มะขามอีกหนึ่งช้อน
มาเคียงอะไรกัน
มาเกี้ยงเลยเนาะโอเค
สมมา
หมูยอหมูยอแดงหาจอด
หมูยอใส่หลายจ้องกันเลยอ่ะ
<laughs>
หมกพี่เนี่ยเสียบเสียบไปเผาเหมือนใส่ในซางมาตำเทียนหอมเนี่ยฮะ
ผ่านผ่าน
อืม
เหมือนที่วันใหม่
โอ้ให้ผมชิมด้วยนะโอ้ผมว่ายังไงก็ต้องอร่อยแหละครับ
ที่วันใหม่มันเฮ็ดมันใส่หมกพริกเผาด้วยน่ะ
โอ้อันนี้เหมือนเป็น ร้านอาหารใหญ่ด้วยมั้งเนาะ
อืม
เลยนะ
จ้าบะจ้าบะมันมันปีหลนจิ้มด้วยเนาะ ว่าได้สมนาวได้ยินหอมเหรอ <laughs> เนี่ยเนอะ
น้ำมันมีอะไร
นาวเสียงไงเนาะใส่ปลาเปลือกมันใส่ปลาเปลือกตำโลกับปลาเปลือกมัน เออใส่มีเรียกว่ามีพวกใส่ปลาเปลือกมัน
อืมใส่ผักหลายส้มละใส่แค่
มันใจมันหนูหอมเอาปลาเปลือกปล่อยตัวก็
ตำ อืม
เออมันดีหอมเปลือกมันนะ ไล่กันนะชูไปกินดื้อๆแน่ก็มันตำชูทั้งคุกมา นี่ครับผ่านนะครับผมว่านะโคกนี้นะให้คะแนนเต็มๆเลย
กำหน่วยตำก็โคกก็โคกน่ะ
อืม
งาหมอบ่มหมอก็หลบพึกนั่นน่ะ
พาร์ท โอ้โหสีสันสวยงามนะใส่เอ็นไก่ใส่หมูยอใส่ตีนไก่ แล้วก็ใส่รอยยิ้มบานๆเข้าไปนะกินแล้วติดใจนะครับผม โคกละประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผมนี่ครับราคาแพงนะปกติแค่ตะกี้แค่ห้าร้อยจัดนะตอนนี้ สองพันห้าร้อย เพิ่มเป็นมันน้ำมะขามโอ้นี่ก็ไปไปเสิร์ฟข้างล่างเลยท่านั้น โอ้ยลูกค้าหายป๊าด <laughs> ลูกค้าหายอยู่มุด
เชิญเชิญซุปเปอร์เราไปกินก่อน
อ้าวเชิญเลยครับอ้าว
มาเลยนะ
มาเลย
มาเลยนะล่ะ
เราเงินมาเลยเราเงินมาลามากินอ่ะ
หลังเงินมากินด้วยได้ มาเลยมากินมาเลย
ตีมาปฏิ
ปะกริดปะกริดกำ
เออเออนางไปมันรักเขาเขาใส่เขาตั้งนั้นขนาดไหนมั้ง
มานั่งนั่งเนี่ยเออ
ไอ้ลงเออเมื่อนั่นนะ
อันนี้ฝีมือเปิ้นเฮ็ดยานไก่เนี่ยน่ะไอ้หลวงไห้จำมันน่ะ
ในสลาแหละ
มันว่าตั้งในทางดีนะวะตั้งพูดทางดีนะวะมันว่าแต่มันเฮ็ดแต่พูด มันชอบกันเลยเนี่ยมันจะมันจะมาเล่นเจ้าอ่ะ
เออมารู้
เฮ้ยไอ้ลุงกันแล้วเฮ้ย เออมาไกลมาตั้งแต่เจ้า
แล้วหลงมาเจ็บมั้ง รสชาติเป็นทั้งเมียวเลยเนี่ยมาจาน
โอ้มากินด้วยบ่ตัน
เหมือนครับ
ผมบอกครบจับลิ้นมั้ง เหมือนกันดูอันนี้เป็นทางโคกมาน่ะ
อร่อยเสียบ จับเสียบ
เราเงินมาเราเงิน
ทำหมดแล้วเนี่ย
เออ มาแล้ว
อืม
เหมือนเหมือนจะขายด้วย เปิดร้านอะไรเนี่ยผ่านมา
อืม
โอ้โคกระชงห้าเนี่ยอร่อยมากครับท่านผู้ชม รสชาติเข้มข้นคืออยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ อือหือเดินทางกลับบ้านเลย
ที่ไม่เงินเอ้ยทำอย่างนี้นะ
เดี๋ยวข้าวเหนียวทั้งนั้น
ครับคนเดียวว่าโอ้โหคนมา
<laughs> ครับอ่ะ
กับอะไรก็เออไม่ค่อยอยากเขา
อืมอยากก็จะหมด โอ้โหขอเนี่ยปิดเกมนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ ของพวกเรานะครับส้มตำร้านวิวแห่งเชียงตุงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจากพ่อเล้งชายรอดวันงานเรา เปิดร้านกาแฟใหม่ ช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับโอ้โห จัดไปเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อครับ
ฝากซ่องด้วยนะครับ
ก็ชื่อช่องอะไรครับ
เป็นบ่าวเชียงตุงครับ
ไอ้หนุ่มบ่าวเชียงตุงนะครับโอ้โหจัดไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้มีคลิปดีๆเข้าป่าไปหาไข่นกในป่าอ๋อไข่อะไรไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไอ้ไดโนเสาร์ครับ
เอาไดโนเสาร์โอเคจัดไปเลยกินแล้วสีมันสาวเปลือะสองสาวในจ้องอ่ะ
เคยไม่ว่า
อ๋อ แต่ว่าสีเผาๆจะได้ทางไวเงินนะ
มาเจ้าอะไรเตอ
โอ้มไรเดอร์รอคิวแน่โอ้โหยังต้องรอคิวนานนะครับ
ใช่
ชอบน้ำอะไรน้ำสีชมพู น้ำคอก
สี ดำ
<laughs>
เอาไปกินเลยสีแดงเนี่ย
นี่ของแม่นะไม่ใส่พริกเลย
มาใส่เด้อแต่
โอ้ไอ้นี่ก็อายไปแล้วเนี่ย
มัน
สองก้อนได้ใส่พริกอะไรจ้อน
เออกูก็ชอบสีดำ
ใส่ใส่พริกอ่ะใส่จางๆไง
ใส่ ใส่สามเม็ดก็ได้มั้ง
สามเม็ดแก้ว
เราสามเม็ด สี่เม็ดห้าเม็ดห้าเม็ดก็ได้
เอ้ยพริกยางเพชรนะ
พี่ยังพี่เลย มันสามเม็ดสองเม็ด
ใส่จะไข่หรอ
อันนี้เหรอ ใส่พริกกันนะวะ
พริกรีบก็ใส่พริกยางก็ใส่
นะครับได้ปะ
อ๋อตัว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 สีสันสวยงามนะครับ ไม่ได้เงียบไปเดี๋ยวมือมันยุ่มแห่งจำพ่อนะครับ
อะไร เลือกสิ่งนี้
ซุ่มกินนะขาไก่ดังอันนะเนี่ยเหมือนหมูย่อเหมือน
มันรับสิ่งไงอีก
เนาะ
กี่เนาะ
ออมใส่ว่าของก็เนี่ยใส่มะเขือส้มก็ได้วะ
ใช่เออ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 
<laughs> เขาซุ่มใส่อันนี้ ใส่โกศิลามเนี่ยเอาโกศิลาใส่วะ
เลียเออบนวาเลีย
ลานเบลอเดีย
ลุงกินหวยเขาน่ะนะ
ไหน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 เออไหนไหนไหนเออ มีก๊อกใส่นะเทตรงนี้
ชอบก๊อกมาใส่อ่ะโหเต้เนาะ
แล้วเทตรงนี้มั้ย มันมัน
กุ้งไว้ปะต้าใส่ถุงอะดีนะหมอเฮใส่ในก๊อกนะ
ใส่กูแบบนี้เนี่ย เอาเฮ้ย ตัวใส่บ้างเลยตัวลืมใส่กูมาเลยเนี่ย
อืมเด่นะ <laughs>
นั่นเป็นน้ำนั่น น้ำตาลปิด
โอ้ลืมลืมคนอ่ะนะ เขาพูดอุ่นนะกะ <laughs> ใส่น้ำเนี่ยอ่ะกุ้งเค็มอ่ะ ไปไหนไปไหน ให้เค็มนะจะแก้วได้จะได้กินน้ำเค็มนะมะ วันนี้ก็ชม ส้มตำไปเรื่อยๆ อ้าวก็บะใส่กุ้งอ่ะเนี่ยนะ อ้าวกินอีกแล้ว <laughs>
วันนี้เขา
โอ้เตยมาก
อร่อยอร่อย มือฟองเขาในกองนี่นะหนูลูกหนู
กุมภาสนามันเกิด
กำก็เอากามันมาจากไหนนะกึกนี่ก็
เออ
กาโฮมมันอ่ะชกคนกามา
กูอุ้มมักเด้อใส่น้ำก็เลยเสร็จ
อย่างแน่ๆอ๋อ
กู กลัวได้เปียมันจะ
มันใส่อะไรบ่ตา อันนี้ไปแน่ๆเป็นน้ำเปียนั่นน่ะเป็นตาไปนั่นน่ะ
กี่เต้น เอ้าก็เลย
ขี้พึ่งเออขี้เตี้ยยัง
เต้น
โอ้หมักหมักพาเสียงว่าเดี๋ยวแน่ไปนั่นน่ะ
คุย
นั่นก็ปัดใส่เลยเลยนั่น เออปล่อยใส่ด้วยปล่อยด้วยกันนั่นแน่
มาเลยไออ่อนตำชมอ่ะ
ยัง กำแน่ไก่ก็ก็โตก็ได้มาแนวนู้นตรงนางโมเนี่ยนู้ <laughs> มากินตำส้มไว้ เออเรียบร้อยมะละกอลง
เมื่อมาแปลถูกออถูกนี่นะ มือมันอยู่ตรงไหนมันก็
หวานจุด
ไหนรู้
มุ้
ไหนรู้ไอ้
ยเขากำมุงแน่
สองลูกเอ็ดก็
โอ้สองโลเอ็ดมีดูไก่เขาใหญ่ยังมั่วละ
หมอ
หวานด้วยมีไหนนี่มึงเอาแน่
ไปเอามุ้ยไปเอาหวานมา
มาเลยมุ้ย ไอ้มึงแกก็เรียนกันเรียนมาเลย
เอ๊ะใส่ได้โค้งกันแล้วมีไปกินก็
เออใส่ได้โคเรียว
จ้าดีมาว่ากินส้มตำมาแล้ว
เพื่ออะไร
ไก่ก็ใหญ่นะแกก็ขังมันตูนู้น
ต้องเกาปานเออเมื่อเก่าวันอะไรเกาไปเกา
เป็นเด้งอ่ะ
มวยพอง ว่าซื้อมาส้มเจียมทางปากมากินก็เชง อย่าไปกินที่ไหน
เฮ้ย
เออ
อะไรไม่ก่อน
ไปใหม่กันเหมือนกัน
เออจิ้มด้วยคนกินไหม
จิ้มด้วยป่ะ ผมจับใส่แทงว่ะ
ใช่ป่ะ อันนี้เขามีก๊อกใส่มาเลยเนาะแล้วเทแบบเยอะเวอร์แล้ว กำก็สู้
ควักอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ก๊อก
เอาหน้าผองออกนั่งดีกันเลยใส่ในหน้าผองแน่นอน
ถามมันเดี๋ยวตามมีก๊อกเก่าแล้ว
มีอ่ะ
เออเทแบบเยอะเวอร์แล้วโห
เอาเอาหน้าผองใส่ควักเออ ควักต่างทีเออ
ปฏิเออเออเนี่ยว่ะไอ้ช้าง มันปกเอาอ่ะ
เอา
กะเอาอ่ะ ตามเขาแล้ว
มาแค่นักไปเขา
จวนรู้
อันร้อยสามสิบเฮ็ดนางเห็นเรื่องไปมากไปออกแม่นตั้ง เนาะ
แนวเก่า โอ้โห
เออสิตีล่างเขาสมา เอามานะ
ว่ะ อ๋อ น้ำโคกอ่ะหนูวางเนาะปั่นเอาเอาเลย น้ำเหลียงนั่น น้ำเลี้ยงใจของเพื่อนพูดเลย
อ๋อนั่งเหมือนของ กินเสียงอ่ะมึง มึงกลับ เสียเอากลับล่างได้
มีสองห้องนอนเนาะ เออมีไหน เราใช้
เมื่อวานน่ะ
เอาวันไม่ไก่ โอ้ไม่ไก่มาตำ
โอ้ไหน
อ่าโน
แน่
ฮัลโหลกันมัดปาก
โนโน
เอากันเลย
ลู มีเหลือไหมว่าดำหัน
เอากัดใส่แดนั่น
ไม่มัดเลยเลย
บอกไม่โคกอีคำไหน
อ่ำดีกา
อ่าใหม่ๆไอ้นั่น
อ่าอย่างกูตกแล้วจ้ะมันเอา
มันเห่งสิ
มันแข็งเลยตำใหม่ที่ใส่แล้วกันได้ควักมาใส่กับก็เปลี่ยนหมดหมดพวงเออ
ใส่บ้านเนี่ย
ได้ตำแทงเออ อ่อนเออเออ น้ำมันหมูสูนั่น
เออหนาครับ
มันเอาไม่กินอิ่มไหม
งั้นเขากับกินเชียง
เนี่ยเอากับล่างได้
นี่เป็นข้าวพุ้นถั่วข้าวพุ้นขาวแน่
โถกะลาเป
สมุนนั้น
เออเอาหน้ามัน
คนเดินอ่ะ
อืมอีโต
เอาเมื่อเลย
เอาเมื่อเออกินเสียงไงที่เอากับเปียดผมไม่ได้เอากับเปียดเลยเอาเมื่อเปียดเอาไว้นี่แหละ ไม่อิ่มม้อยจะไปมัดเอาแทงไง
ที่เอาหนึ่งต้มนาลาบอ่ะ <laughs> ใส่อ่องเขา
ปลาร้าหรอ
ปลาร้าใส่อ่องเนาะ ใส่ตัวกับ เพราะมันใส่ปลาร้ามันต้องใส่กะปิแฮะครับ
เออมาหกกิโล
มันใส่หน่อย
มาหกปวดไว้กำเลยเออปวดวางไว้กำหมดที่ขึ้นเลยล่ะ
พอใส่กะปิก็ มัน มันเขียวนี่อ่ะ
อืมเสียปลาละ
อืมมันเขียวอ่ะ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาอ่ะ
กะปิกะ อ๋อกะปิมันก็อีหอมคมใส่กะปิดอ
เราจะใส่ปลาร้าใช่ไหมใส่กะปิ
อ้าวมันก็ใส่กะปิแด
เราใส่กะปินั่น
มันหอมใส่กะปิ
หอมใส่ช่างมัน
มันใส่กะปิมันใส่ปลาร้าก็
โอ้ ย
กะปิอ่ะ
เออ
ห้อยตักมันนะ
มันใส่ใส่กะปิเลย
คุณโถเนี่ย
นี่
อืม
ขอบคุณกระเป้มือ
อืม
จะชิมนี่
ใส่ตู้เย็นกะ
ทีนี้
มาเลยกินที่ไหนวะ
ใส่ตู้เย็นเขียว
เลยกินที่วะ
มาแข็งแก
นี่นะ
เอามามือลาแรงไปแล้ว
จามเอาตะคอยมั้งกันนะ
โอ้เมื่อกินเตะ เลยกินเตะอะ
โอ้ดีอะกับออกน้ำมา
อืมดี
ดีเนาะ
อืม
คำว่าสั่งกินเนาะ
มากินต้องกับใคร
หมดช่วยเนาะ
มันของมาหมู่บ้าน
มา
มาครับ จำหอม
จำหอมผักพริกอันนะเขา
โอ้เอาปั่นมาแล้วเนาะ
หมอมาสินะ
ลืมแน่
ปีฉันคำที่กะเอาอันก๊อกปั่นกันละหาราเชฟไอ้ดู
ที่มันของสำคัญ
คือมาเออ อายับ อาบยาไปก็ขึ้นมาเลย
กะกะห้องเขาเนี่ยกะ
ห้องไงถ้ามาไม่บอกคะแนนน่ะ
ว่ากับเปิดกระบอกแท้กันเหมือนม้ามหาน่ะ
อันก้า
ไอ้ลงหันนั่น
เจ้าบ่มาอยู่เนี่ยหาไอ้เหมยเงินโคเมื่อ
อืมดุกว่ามันมาเดี๋ยวอ่ะ
แล้วกะเปิดกะห้องแท้กัน
มันที่ไอชูนั้นมันมากันตัวอย่างทำก็ มาต่างวันต่างวัน
ปิดเจ็บไก่หลามันเหมือนกับปองเขาห้องมันมากินเหมือนเดินหกเออ
เพิ่น
มาเปียวพักตุวานมาหันก้าปิดเจ็บเขาเลยปีกปอกขึ้นมาให้ทางข้ามอันนามาว่ามือยังสอวะนะ
อืม
อึบเก๋ปีกปอกขึ้นไว้อะ ว่าปล่อยว่าลอยอะ
อ่าเยอะเออเนาะ
คือเป็นบาเมื่อนี่กะมันโตบาแห้งไงฮะเป็นสวนเมื่อนี่นั่นเป็นบาเมื่อเลยอะ
อ๋อ ป้ามาป่ายอ่ะ
อืมอึบเก๋กาวอะ
เออพูดว่า
ยาตั้งเชามาแหวงเลยว่ะ
เออเวียงเก่าเอียงมา
ที่ช่างเธอเป็นหยาบต้องมาเลยนะ ผมห้องกินกี่หรอ
มันก็ให้มัน อยู่บ้านบ้านเนี่ยมันตั้งเฮ็ดเหมือนเปิ้น
ไปเที่ยวมันว่ามันเลยมันว่าสูงว่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืมมันบ่ามันเสียเลยว่ามันง่ายๆมันบ่า บ่ามัน มันว่ามันว่ามันปั้น
วางมันปั่นเลยมืออัน ภาษากับซ้ำมันใจเวียงมาอย่างเลยนะ
หวานเปรี้ยวหวานมัน
นั่น
หวานมันมีเงินนะจ้างมันดีอะ
ก็ว่าเหรอ
มันไหวมันไหวมึงมึง
หวานมันหวานชิมได้
มันใส่ปลาละอะไรกับพี่ก็
ก็จืด กับเมียนี่จัดกลุ่มแล้วเนี่ย
นำไปซอยไปแล้ว
คิวนะไว้ห้องอ่ะ จับจับจับนั่นนะ
ไปจับไก่แกะแกะ
สั่งจางวะ
จับตั้งสองหัวสองสอง
เอ้ยจิ้มเด้อ
ชอบเลยคือจ้าจิ้ม
เยี่ยมเยี่ยมกิน
อยากเชียบไอ้ว่ะจิ้มตัวว่ะ
มากับจิ้ม
กุ้งมาใส่แล้ว
อ่าได้ได้ได้
ทางอ่ะไอ้นี่ก็อ่ะ
คือนะ
เจียวอะ
เสียมา
น้ำปลากันนี่ ใส่ชมยังอ่ะ
ไอ้อาจารย์งานก็แก้
อะไรอะไรอ่ะหวานอีก
ใส่ชมนะ
เกิดเจียมอ่ะ
ก็เจียม
เกิดเจียมอ่ะ สั่งจิ้มแล้ว
แค่หมูหน่อย
หน้ามาพูดอ๋อเดี๋ยว
พี่ใส่ใส่น้ำปลายังอ๋ออย่าว่าเจียมอ่ะน้ำปลานี่มันจะมันน้ำปลามันจะ
มันเปลี่ยนสลามันแล้วเนาะ
อืม
มึงแค่อิ่มไว้ไว้กะ
ใจ
อ่าก็จิ้มตัวก็เจียมใส่หน่อยจ้าหน่อย
มาอีกคนตาม
ในเรื่องของ
เจียมไม่ใส่ส้ม
ปีแล้ว
ไก่
นะเอ็นใส่ส้มมาจางกะ
อืมใส่ชัวมันนะ
มึงเคยอิ่มไว้กัน
ใส่เย้า แค่อิ่มไว้ว่าจางไอ้กะเจียมไอ้กะ
ใช้ส้มมาจ้าง เจ้าอะไรล่ะ
ใช่ปะ
อืม
จิ้มได้
จ้าละ
เอา จูเขาของก็ แล้วพักเนื้อกัน จ้าจ้า
เขาเคยอิ่มไปว่าก้อย
แล้วก็จิ้มตัว
เออ
น่าชิมยาตัวฮะ
ใส่ซุปยามาเตอร์
พริกมันจะเพี้ย
ใส่มาแกงเอ็นเอามาแกงกับปูนเอาเตอร์มาได้อยู่
กับอะไรเงินเดี๋ยวมาไอ้หลงไอ้จ้า
ชมไหม
เงินอยู่บ้านน้ำมาเนี่ย
รู้กินอ่ะ
ปอกปอกคำมั้ง
ไม่ไม่ได้
ได้มาเหรอ
จับแบบนี้เนี่ย
ฮะ
ไอ้นาลามาค่ะ
จ้าละ
อืม
เออ
อืม
อะไร
กับไป
มีสุ่มน้ำ
ก็ซุ่มเลยเนาะ
เพชรสามสองใส่เพียง
นี่เงา
น้ำเป็นยังไง
หมักน้ำเยอะเลย
แล้วแล้วแล้วจับแบบนั้น
หวานไหมเลย
รู้สึกหวาน ใส่เพิ่ม
ว่ามันก็ว่า
เอามาเลย
โอ้ถ่ายถ่ายเมื่อกี้ว่าสิ่งอย่างกันเนี่ย
มันแต่กำมันเป็นงอกเนาะ
กลับมาแน่ไม่ได้มาเดี๋ยวมือ
ก็นะ
บักเคียงมันมัน
เรียงเนี่ย